วันเนี้ย
ยาวเลยใช่ไหม
เออวันนี้มันมีของเพิ่มไป
เอ้า แล้ววันนี้พี่ไม่ขายข้าวมันไก่เหรอ
ขาย ไอ้ไม้ขายอยู่ นู่นไง เห็นปะดัก
แล้วข้าวแกงไง
ข้าวแกงก็ขาย
วันนี้กินข้าวแกงวะต้มวะ
อ่ะ วันนี้อ่ะพาพ่อกับแม่พาครอบครัวมากินข้าวแกงใช่ไหม
ครับ
ไปไปชิมกันเลยไป
แต่เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวเราต้องหยิบท็อปปิ้งไปด้วย
ใช่เราอุ้ย ร้านนี้
ไม่แวะไม่ได้เลยนะ
ร้านนี้ ต้องกินนะเนี่ยอยู่มานานมากแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยี่สิบบาทเต้เลยตา
ฮะ เดี๋ยวก่อน
กลองละยี่สิบ
อันนี้คือลูกละยี่สิบ
นู่นตักมดตักมด
กล่องนี้ร้อยหนึ่งพอดี
ยี่สิบบาท
กล่องนี้ร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ลองชิมดูก่อนพี่
โอ้โหชิต้า กินไหม
ลองลูกลอง
คุณลุงครับ ลองชิมไหมครับ
ซื้อเลยครับ
ซื้อเลยไม่ชิมแล้วซื้อเลยครับ
ซื้อเลย
คุณลุงครับ โอ้โห คุณลุง
ยายแล้ว
คุณลุงสร้อยสวยมากเลย
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห นี่เจ้าตากใช่ไหมครับ
อ้าวตาถึง
สาธุครับ
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
อร่อยอร่อยเนาะ
สาธุครับ
จริง
สาธุ สาธุครับติต้าสวัสดีคุณลุงก่อน โอ้โห
ถ้าเป็นที่อื่นเราก็ขายครับ
ยี่สิบบาทคุ้มมาก
นิ่มไหมครับ
ชิมด้วย
เอาเท่าไหร่
เขาได้
สองกล่องโอเค
เขาแต่ว่าพี่ยาจะบอกว่าที่นี่อะมันเป็นที่ถูกและดีไง
สองกล่องสองกล่อง โอ้โห อันนี้เอามาจากไหนพี่หรือว่าทำเอง
เองครับผมทำเอง
ไม่ไม่
ทำเอง
พี่ยาน่ะไม่ได้บังคับเขาเขาขายที่อื่นเขาก็ขายเท่านี้
โอ้โห
ตลาดนัดอื่นเขาก็ขายเท่านี้
ยี่สิบบาท
อืม
โอ้โห
อันนี้เขาน่าจะเขาได้แหละพี่ยาว่าถ้าเขาไม่ได้เขาคงไม่ขายอ่ะ
ไม่ได้บอกว่าอร่อยธรรมดา
เนี่ยดูหนมถ้วยยี่สิบบาท
ขอโทษนะ มั่งโคตรอร่อย
ยี่สิบแต่เขาอร่อยไง
โคตรอร่อย
ถามว่าเขาได้กำไรไม่ได้ไหมกำไรเนี่ยมันขายมานานแล้ว
ไอ้ที่เราเคยเห็นแบบ อ่ะอันนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเห็นนะเป็นแบบเหมือนเค้กกล่องอะ
ใช่เขาขายมานานแล้ว เขาขายมานานมาก
เค้กกล่องทั่วไปอะ
อืม
คนละรสชาติ
เนี่ยมันขายตั้งแต่อยู่นู่นน่ะอยู่ตตลาดที่เป็นดินน่ะ
อันนี้มันควรจะต้องอยู่ในร้านเบเกอรี่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถมยังไม่ได้อะไรเลยนะ
ผมบอกเลย โอ้กินเปล่าๆก็ได้เนี่ยตอนเนี้ยอื้อหืออยากให้ชิมมากเลย
ขายเท่านี้ ขนาดพี่ยาบอกให้ขึ้นนะเขาไม่ขึ้น
แล้วกล่องหนึ่งดู ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ไม่ใช่ก้อนละยี่สิบนะ
เขาไม่ขึ้น
ทั้งกล่องเนี่ย
ทั้งกล่องมีอยู่ห้าห้าลูก
ขนาดเขามีเจ้าเดียวในตลาด
อือหืออืมหกลูก อืมอือหือ
ใช่
เฮ้ย
ได้
ลูกสามบาทกว่า
ได้ได้มารับไป
โห อยู่ตรงกลางเลยนะฮะเนี่ย
ไปบอกเต้
ตรงกลางสี่แยกของตลาดเลยนะฮะตลาดพี่ยา
ไปบอกเต้ไป แม่อยากเป็นแม่ค้า ไปเดินไปเดี๋ยวเดินไปบอกเต้แม่อยากเป็นแม่ค้ามาดู
มาทานโทษโคตรอร่อย นะฮะ มาเลยนะครับ อันนี้คุณลุงมีชื่อร้านไหมครับ
เค้กโบราณเลยครับ
เข้าฉากนิดนึง
ลุงเค้กโบราณ
เต้แม่อยากรับขนมไปขายได้ไหม
ลุงเค้กโบราณ
ไปตามเลยที่
อันนี้ทำมานาน
ไปตามเลยที่ว่าว่าเต้อีแรงว่าพื้
โอ้โหขอบคุณครับ
เต้แม่อืมเขาอยากรับขนมไปขาย
โอ้อันนี้ให้ให้แม่ครับ
อืม
คราวที่แล้วมา ก็ได้ดับกระหายแล้วก็ได้ทำให้เราลื่นคอ
ใช่ เต้เรากินนมนี่อืม
อ่าใช่ไหมคราวที่แล้วเรากินขนมไข่ใช่ไหม
ใช่
อ่า วันนี้ขนมเค้กโบราณ
เค้กโบราณครับ
นะครับ จะมารับไปขายก็ได้
ก็ได้ครับ
ใช่
โอ้โห
อร่อยมาก
พี่ยานะมีที่ตลาดพี่ยาที่เดียวนะครับ
จริง
อื ม
อร่อยร้านเนี้ย วันนั้นน่ะ เขาเอาไหมพี่ญาชิมนะ
มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับแม่ต้องใช้รถแล้ว โอ้เมื่อกี้เดี๋ยวสรุปสรุปให้ฟังก่อน
เอารถมาใส่
นะ
ใส่ตุ้งใส่ตุ้งเร็ว
น้ำส้ม น้ำส้มฝั่งนู้นสดชื่นมากนะครับ มีวิตามินซีจากส้มแท้ด้วยนะครับเมื่อกี้โอ้โห
เฮ้ยพี่เต้ เราใส่รถเข็นเถอะวันเนี้ย
ส้ม KN
เราใส่รถเข็น
นะ วันนี้เหมาะมากกับการต้องใช้รถเข็น
ใส่ใส่รถเข็นใส่รถเข็น
แล้วก็ขนมเค้กโบราณนะครับ กล่องละ 20 นะ ย้ำนะว่ากล่องละ 20 นะครับ
เอามา
พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่งเข้ามาในตลาดนะฮะอยากจะหาขนมขนมอะไรนะฮะไปกินช่วงบ่ายนี้กับกระพงกาแฟกินกับชานะครับ หรือว่าเอาไว้กินพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ได้นะฮะตอนเช้าวันอาทิตย์นะตื่นแบบสายๆสบายๆนะ ก่อนมาตลาด 20 บาทต่อกล่อง โอ้โห ไม่แวะไม่ได้เลย จะซื้อไปขายต่อก็ได้ โอ้โห
ไป มาร้านต่อไป
แล้วตรงนี้พี่ได้กำไรไหมเนี่ย นี่พ่อค้าขายที่ที่ขายเองได้กำไรเองแบบนี้เพราะทำเอง
ติดลม พอมาแล้วก็อยากจะพากันไปขายแล้วไง
ไม่ได้ไปรับที่ไหนเพราะฉะนั้นใครอยากจะรับไปขายก็ได้นะครับ
เออ
อันนี้คือสุดยอดมาก
จะมาเหมาไปขายแล้ว
อร่อยมาก
อยากขายทุกอย่างเลยแม่บอก
ประทานโทษโคตรอร่อย
แม่บอกอยากขายทุกอย่างเลย
ขอบคุณครับ
ไอเดียเกิด
ฝั่งนี้
แม่บอกไอเดียเกิด
คราวที่แล้วก็มาชิมแล้ว ขนมถ้วย
พอตาชอบดูนู่นแหละตานุแล้วชอบมีโยยพ่อตาบอกอุ้ยมันอร่อยจังวะ
อร่อย เฮียเกียง
เออ
เฮียเกียงอร่อย
ฮะ
เฮียเกียงกินไม่ได้หยุดเลย
ใช่มีเนื้อกินไม่ได้หยุดปากเลยอะ
อร่อย
ตายแล้ว บ้านนี้นี่เหมือนกันหมดเลยอะบ้าน บ้านพี่เต้นี่เหมือนกันหมดเลยอะคือชอบชอบชอบชิมไง
ทางเดียวกัน
อ่า
เราเป็นสายตลาดนัดพี่ยา
ใช่สาย สายตลาดนัดเนี่ยแล้วก็สายกินนะเนี่ยพี่ยาดูแล้วอะ
สวัสดีครับ
มา
อาอย่าลืมนะครับห่อหมกหน้าทะลัก
วันวันนั้นเรากินยังอ่ะ
โอ้โหวันนั้น
กินแล้ว
กินแล้วแล้วก็ติดใจ
เออ ใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้จะซื้อกลับอีก
ยี่สิบบาท
ซื้อเลยดีกว่า น้ำหวาน
เจอเลยโอ้ยพี่เต้ซื้อทุกร้านเลยอ่ะ ซื้อทุกร้านเลยอ่ะนี่ร้านนี้
อันเนี้ยที่บอกว่าอร่อยมาก
อืม
น้ำหวาน
อันนี้อร่อย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
พี่เลือกร้านไม่อร่อยมันลงบ้างก็ได้
ไม่ เดี๋ยวนี้พี่ยาไม่ค่อยได้เลือกนะ
ไม่ค่อยได้เลือก
ใช่เขามากันเอง
ทำไมอะมากันเอง
ใช่พี่ยาไม่ได้เลือกเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อแต่ที่มานี่ส่วนใหญ่นี่ก็คือเป็นมืออาชีพ
ใช่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามืออาชีพ
เพราะ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวของที่ได้กินเข้าไปเนี่ยโอ้โหผมว่าไปเปิดร้านกันได้อะสบายๆสวัสดีครับ
นะ เต้
โอ้อันนี้ผมก็เห็นคุณชิม
เต้เห็นพี่ยาชิมหรือยัง
ผมก็เห็นคุณชิม
เห็นหรือไม่
ไม่ได้ผมต้องชิมแบบปีคนนี้
ลองแล่ดิอะมาพี่ยาตื้อไม่ให้มาเร็ว
ครับ
กล่องละยี่สิบไหวเห็นแล้วตกใจอะ
ไอ้ที่ว่ามีกุ้งก็ยี่สิบใช่ไหม
ใช่ มีกุ้งตัวเดียว
อันนี้ยี่สิบ
อ่า ไอ้นี่มุไอ้นี่เขาเรียกอะไรเบคอน เบคอน
นี่คนชอบเบคอนเลยคนนี้
เบคอน ลองลองไว้
เดี๋ยวนะลูกนะ
ดูท่าลูกเนี่ย
ถ้าลูกนี้พร้อมจะกินกับพ่ออีกอะ
พร้อมพร้อม
อันเดียวกันเนี่ยแหละครับ
พร้อม อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้จะป้อนลูกหรือว่าพ่อจะทาน
โอ้ยทำไมรู้ อ่ะเดี๋ยวพ่อก่อน
อ่าก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เป็นไงลูก
อือหือคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบกิน อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าวุ้นเส้น อะไรนะ อบวุ้นเส้น เออ เพราะหน้าบ้านมีร้านกุ้งอบวุ้นเส้น
อ่า
แต่ที่หน้าหมู่บ้านเนี่ย กล่องละร้อยยี่สิบ
โอ้
วันนี้มาเจอ
ได้รักได้กำไรเลย
ยี่สิบบาท
ได้กำไรค่ะ
ได้เหรอ
อืม
อ๋อ
อือหือ
ว่าอร่อยจริงนะ
อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย
อร่อยจริง อร่อยจริง
มาบอกความรู้สึกก่อน
เป็นไงลูกอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยมากฮะ
อืม
อืม
เหนียวนุ่ม
ใช่
อืม
พอดีพอดีเลยนะลูกนะ
ใช่ไม่เผ็ดไม่เค็ม
ไม่เผ็ดไม่เค็ม
ถูกต้องเด็กๆกินได้
เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดี
อืม นี่
โอ้โหสุดยอดเลยลูกเบา
มีมีตบอีกไหม
พอแล้ว
สุดยอดเลยลูกเบา
เออ อืม อันนี้ดี อันนี้เพิ่งได้มาครับพี่หรือว่า
ขายขายมากี่อาทิตย์แล้ว
ขายที่นี่สองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์แล้วนะ
อืม
ปกติขายอยู่ในตามห้างตามห้าง
อืม
เลทสยาม
ที่อื่นก็ขายราคานี้ไหมอ๋อ ที่อื่นก็ขายราคานี้
ที่อื่นก็ราคานี้
ใช่
แต่ก็ยังได้กำไรนะ
อืม
อืมแล้ว
จำนวนมากเพราะว่าพอลูกค้าทานแล้วราคาอย่าง20บาทเป็นราคาที่
ครับ
มาก็จะ
มาพี่ยา
ซื้ออย่างนี้
ใหญ่แล้ว
อืม
ก็จะซื้อไซส์ใหญ่ๆกลับบ้าน
อืม
ปกติแล้วเนี่ยนะฮะกุ้งอบวุ้นเส้นนะฮะทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะ เป็นหม้อหม้ออันเนี้ยอันนี้ตีว่าหม้อแล้วกัน ตีว่าหนึ่งหม้อ มีเป็นหลักร้อย
อันนี้อะไรห้าสิบบาทก็ไม่แพงนะเต้
แต่อันนี้ก็คือ โอ้โหห้าสิบบาท
ไม่แพง
สามตัวห้าสิบ
กล่องละห้าสิบก็ไม่แพง
กุ้งนี้กุ้งแบบกุ้งลายเสือไหมอ่ะ ไม่ใช่กุ้งอะไร
ไม่ใช่
กุ้งทะเล กุ้งขาว แต่ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ใช่
อันนี้น่าจะไซส์โลสามร้อยได้ ก
แต่พี่ยาชอบกินอันเนี้ย
ุ้งนี้ นะ
ชอบกินเบคอน
โอ้โห เอาเป็นว่าใครที่ชอบกินอบวุ้นเส้นนะฮะ จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นก็ได้เบคอนก็ได้นะครับ
อร่อย อร่อยมาก
อร่อย แล้วคือไม่ได้อวยนะ อันนี้มาชิมให้ดู แล้วก็บอกด้วยว่าทั้งถูกแล้วก็ดีแล้วก็อร่อยคุ้มค่าจริงๆอันนี้ต้องกินครับ
จริง อืม ไป
มาตลาดพิยาต้องกินนะครับ ขอบคุณครับ
ครับบอกว่าลูก.